ก็เจอเรื่องที่น่าชื่นชมและขอบคุณพี่น้องคนไทยเจ้าหน้าที่และทั้งโรงพยาบาลและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจและตลอดถึงพี่น้องคนไทยทุกๆคนนะทุกคนเนาะ กราบสวัสดีครับทุกคนสวัสดีพี่น้องไทยสบายดีพี่น้องลาวสวัสดีพี่น้องสองฝั่งโขง วันนี้บ่าวแจ๊บเองกา ขอหยิบยกเรื่อง ที่น่าชื่นชมเนาะ ในน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องคนไทยเจ้าหน้าที่ แล้วก็ คุณหมอ พยาบาล ของโรงพยาบาลนครปฐมนะทุกคนเนาะเหตุเกิดขึ้นที่ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะทุกคนเนาะเกี่ยวกับ พ่อแม่ลูก ที่ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลแล้ว พาลูกหนีออกจากโรงพยาบาลเพราะว่า ไม่มีเงิน ไม่มีเงินในการที่จะ รักษาลูกเพราะว่าลูกเกิดมาพร้อมกับภาวะติดเชื้อในกระเพาะ ปัสสาวะอักเสบเนาะ จะต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลก่อน ปลอดภัย จึงสามารถ พาลูกพาเด็กทารกกลับบ้านได้นะทุกคนเนาะแต่ว่า ด้วยความวิตกกังวลของแรงงานซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวเนาะ ที่มาทำงานในประเทศไทยตัวเองก็ไม่มีประกันสังคมอะไรก็กลัวกังวลกับค่าใช้จ่าย ก็หอบลูก หนีออกไป ตอนกลางคืนนะทุกคนเนาะ ก็นางวินอายุยี่สิบแปดปี กับสามีชาวพม่าทั้งคู่เป็นชาวพม่านั่นแหละทุกคน คลอดลูกมาได้ประมาณสิบเก้าวันเนาะ ก็คุณหมอก็แจ้งว่าลูกก็ต้องรักษาตัวเองนะเพราะว่าติด มีภาวะติดเชื้อ ใน กระเพาะปัสสาวะ เพราะเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ จำเป็นจะต้องรักษาให้หายก่อนถึงจะ พา เด็กกลับบ้านได้นะทุกคนเนาะแต่ว่า คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ รู้อย่างนี้ก็เกิดความวิตกกังวล ก็หอบลูกหอบเต้าหนี เนาะ ออกจากโรงพยาบาล ก็ทำให้ ทั้ง คุณหมอทั้ง พยาบาลต่างๆเนาะเจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ทางหลวงช่วยกันตามหา สองผัวเมียเนาะ คือ คิดดูนะทุกคน คือการรักษาการดูแล ผู้ป่วยก็ถือว่าเป็น ความหนักหนาสาหัสเลยนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็ต้อง ดูแลคนอื่นด้วยแต่ณ ตรงนี้พอเหตุเกิดอย่างนี้ก็ ด้วยความเป็นคนไทย ด้วยความเป็นจรรยาบรรณด้วยความ หลักมนุษยธรรมที่คนไทยยึดมั่นมาก ทำให้ ต้องออกตามหา กันแบบ โห ฉุกละหุกโอลหม่านเลยทุกคนเนาะทั้งรถเจ้าหน้าที่ทั้ง รถพยาบาลตามหาสองผัวเมียจนเจอเนาะเพราะว่า อ่าก่อนที่จะ ไปคลอดก็อาจจะให้ข้อมูลทางโรงพยาบาลไว้ครบถ้วนกรอกข้อมูลครบถ้วนก็เจ้าหน้าที่ก็หาตามตามเจอที่เขาแจ้งไว้นั่นแหละที่สองผัวเมียแจ้งไว้ ก็ทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลไป รับเด็กแต่ว่า ผู้หญิงเนาะคนที่เป็นแม่ไม่ยอมให้ ยังไงไม่ยอมให้ จนแบบเจ้าหน้าที่ถามเพราะอะไรเหตุใดก็ตอบว่าไม่มีเงินคือมีความวิตกกังวลเรื่องไม่มีเงินจนทางโรงพยาบาลนี่บอกว่า ไม่ต้องกังวล ทางโรงพยาบาลจะ ออกค่าใช้จ่ายให้จนกว่าเด็กจะหายดีและปลอดภัย ถึงได้ยอมให้เอาเด็กกลับไปที่โรงพยาบาลเนาะทุกคนเนาะ ก็นี่แหละครับ คนไทย ก็เป็นคนไทยวันยังค่ำนะครับไม่ว่าจะณตอนนี้อย่างที่บอกอาจจะมีกระแสต่อต้านแรงต่อต้านอะไรก็แล้วแต่เนาะ สุดท้ายแล้ว ความ มีน้ำใจ หลักมนุษยธรรมที่คนไทยยึดมั่น และก็คุณธรรม อริยธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้แหละที่คนไทยมี ก็ปรากฏขึ้นมาอยู่ดีเนาะ ซึ่ง พูดถึงหลักมนุษยธรรมก็การดูแลใส่ใจ คนที่มาในโรงพยาบาลไม่ว่าจะยากดีมีจนเท่านี้ก็ถือว่าครบถ้วนแล้วนะแต่นี่คือ ทำหน้าที่ตามหาไม่ว่าจะไปอยู่แห่งหนใดก็ตามหาเพื่อที่จะเอามารักษาเพื่อจะให้เด็กคนหนึ่ง ลืมตาอ้าปากขึ้นมาแล้วปราศจากโรคเนาะ เพื่อจะให้ครอบครัวของ อ่าต่างด้าว คนหนึ่งที่มาอาศัยในผืนแผ่นดินไทยเนาะ ได้รับการดูแลปกป้องคุ้มครองจาก คนไทยจากคุณหมอ จากประชาชนจากเจ้าหน้าที่ไทย ให้ได้ ผมใช้ว่าเท่าเทียมกับคนไทย เท่าเทียมคนไทยอาจจะ มากกว่าด้วยการที่ต้องไปตามหาขนาดนี้ด้วยแหละผมว่านะ เพราะว่านี่แหละครับน้ำใจคนไทยผมว่ามันมันน่าชื่นชมจริงๆเนาะถ้าแบบทั่วไปนะผมว่านะ ถ้าทั่วไปเมื่อเขาไม่อยากรักษาแล้ว ก็เขาก็ไม่มาคุยแล้วคุณหมอว่าเออค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไงจะประมาณไหนเท่าไหร่แต่ไหวเท่าไหร่เขาไม่มาคุยเขาคืนนี้ไปเลย ทั่วไปก็ก็มันจะเป็นต้องตามหาก็ได้ถ้าพูดถึงเนาะอันนี้พูดถึงไม่ว่า คิดแบบทั่วไปนะ แต่คิดกับคนอย่างกับคนไทยก็ไม่ได้คนไทยเขาไม่คิดอย่างนั้นไงก็ต้องตามหาต้องหา ถ้าอยู่ในประเทศไทยก็ต้องหาให้เจอต้องเอามารักษาให้ได้เพราะว่ารู้แล้วว่าเป็นโรคอย่างนี้เด็กมีอันตรายถ้าเกิดไม่รักษาอาจจะถึงกับชีวิตได้อะไรเงี้ย ก็ไปตามหาจนเจอแล้วก็เอามารักษา ออกค่าใช้จ่ายให้ คือ มันไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายคนไทยก็ยังช่วยคน คนไทยก็ยังมีน้ำใจ ยังมีความ เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์เนาะ มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์อย่างมากๆเลยผมใช้คำนี้เนาะทุกคน เห็นแล้วนี่ผมก็ชื่นชมทั้ง นักข่าวทั้งเจ้าหน้าที่นะนักข่าวเองก็ให้ความ ชื่นชมไปยังโรงพยาบาล เนาะ หลายๆช่อง ชื่นชมคนไทยชื่นชมเจ้าหน้าที่คือสุดท้ายแล้วก็คนไทยทุกคนนั่นแหละ ที่ให้ความช่วยเหลือ อันนี้คือจริงๆนะทุกคนเนาะเพราะว่า ค่ารักษาพยาบาลฟรี ก็อย่างที่คนรู้กันอยู่เนาะนั่นก็หมายถึงว่าภาษีของคนไทยทุกคน มีส่วนร่วมทั้งหมดเลย นี่แหละครับสุดท้ายก็คนไทยน้ำใจคนไทยที่บ่าวแจ๊บไม่อยากจะให้ใครก็แล้วแต่มาก้าวก่ายหรือว่าก้าวล่วงหรือว่า อ่า พูดจา ย้ำเกียรติย้ำหมิ่นอะไรต่างๆนี่ที่บ่าวแจ๊บพยายามค่อนข้างที่จะต่อว่าถ้าใคร ทำแล้วก็พูดถ้าพูดในสื่อนะ ถ้าบ่าวแจ๊บเห็นก็บ่าวแจ๊บถึงออกมาพูดนะเนาะเพราะว่าพอวันหนึ่งที่เดือดร้อนกันจริงๆก็คนไทยช่วยอ่ะเขาก็ช่วยเรา ไม่ว่าขนาดเราหนีไปแล้ว ไม่อยาก อ่า จะต้องรบกวนหรือว่ากลัวกังวลอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ยังตามมาดูแลเราอย่างเงี้ย มันถ้าเราไม่ชื่นชมแต่เราก็ไปเหยียบย่ำเราเนี้ยผมว่าผมก็รับไม่ได้ผมถึงได้แบบ ทำแบบเนี้ยออกมาต่อว่าแบบนี้ถ้าใครทำอ่ะเนาะ เราก็จะเห็นภาพเหล่านี้ต่างๆเหล่านี้เนาะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะทุกคนยังมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอย่างเช่นว่าอ่า คนงานที่ไม่มีบัตรแรงงานถูก นายจ้างเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถูก คนหลอกไปนู่นนั่นนี่ ก็ช่วยทั้งหมดเนาะก็ช่วยทั้งหมด ช่วยนี่ไม่ใช่ว่าทำแค่ ช่วยๆไม่ใช่นะทำจริงจังและก็จนได้รับความช่วยเหลือจริงๆก็แบบนี้อย่างเคสเนี้ยทุกคนเห็นไหม ทำจริงจังไม่ใช่คนใดคนหนึ่งเยอะแยะเลยทั้งชาวบงชาวบ้านมีหมดเลยให้ความร่วมมือทั้งหมดเลย ผมถึงชื่นชมในความเป็นคนไทยอ่ะผมชื่นชมมากๆเนาะ ไม่ได้แค่ว่าประเทศเขาเจริญแล้วเราชื่นชมไม่ใช่คือน้ำจิตน้ำใจความช่วยเหลือหลักมนุษยธรรมมีหมดเลย เนาะ คุณธรรมมีหมดเลยผมก็ถึงชื่นชมแล้วก็ อยากเอาเป็นแบบอย่างนะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นผมทำอะไรไม่ได้อย่างอื่น ถ้าใครก็แล้วแต่ที่มาต่อว่าเนาะ คนไทย ผมก็ขอปกป้องหน่อย จริงๆพวกเขาไม่ต้องปกป้องเขาหรอกเขาปกป้องตัวเองได้อยู่แล้วด้วยคุณงามความดีเนาะแต่ ผมก็อยากจะมาต่อว่าคนที่ พูดไม่ดีหน่อยเท่านั้นเองเนาะทุกคนเนาะ เท่านั้นเองจริงๆก็เนี่ยผมขอชื่นชมชื่นชมจากใจแล้วก็ยินดีกับครอบครัวของชาวเมียนมาและก็เด็กที่กำลังจะได้รับการรักษาและก็หายจากโรคที่เขาเป็นเนาะถ้าเขาไม่รับการรักษาเขาจะอันตรายแน่นอน นี่ก็ขอชื่นชมคนไทยทุกๆคนเนาะทุกคน ชื่นชมจริงๆยินดีกับคนที่ได้รับความช่วยเหลือจริงๆแล้วก็สุดท้ายก็อยากให้ทุกคนเนาะที่มาอยู่ในผืนแผ่นดินไทย รักเคารพ ให้เกียรติพี่น้องคนไทย รวมถึง ให้เกียรติ เจ้าบ้านและผืนแผ่นดิน รักผืนแผ่นดินที่เรามาอาศัย เนาะมาหาเงิน มาทำงาน มาพักพิง มาขออยู่อาศัยขอให้ทุกคนรัก แล้วก็อย่าคิดคดทรยศต่อผืนแผ่นดินนี้นะทุกคนเนาะ ก็เรารักบ้านเรายังไงก็รักที่นี่อย่างนั้นเพราะเราก็ได้จากที่นี่เหมือนกันเนาะทุกคนวันนี้กับบ่าวแจ๊บกะ เอามาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ น้ำจิตน้ำใจของพี่น้องคนไทย ซึ่งมันก็มีหลายๆครั้งหลายๆหนอยู่แล้วล่ะ นี่ก็เป็นอีกอีกอีกครั้งหนึ่งเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งเนาะทุกคนเนาะ วันนี้บ่าวแจ๊บก็ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ อ่า ขอให้ทุกคน ชมวิดีโอบ่าวแจ๊บแล้วก็คิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นมาให้บ่าวแจ๊บได้ฮู้นำเนาะทุกคนเนาะ วันนี้บ่าวแจ๊บขอลาทุกคนไปก่อนเด้อทุกคนเด้อบ่าวแจ๊บขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สบายดีทุกคน